น้องออยแออายุ19ปีครับมาออริชั่นหลังเวทีที่วัดค,คุ้งคำอำเภอวางวเเกินจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้มาฟังเสียงกันครับพี่นอ้อง เอากันเต็มเลยนะ พ่อได้ฟังเสียงแล้วอ่ะพ่กำลัพิธีต่อนะไม่ได้ทิ้ปัญหา่ได้ทิ้งีเยอะไม่ได้ทิ้ปัญหาไปไหนั้งหลายใร่ัหมพ่อะบอสจคุยกับพี่น้องตัตัวปุ้งยิ่งนารักมากน่ารั้ากว่าจีบไมเข้าเนาะแ้วเราควรจะยั้องเตรียั้ังเสียมนะเปิดไฟเลยครับเปดไี่้อครับผม แอร์บนคุ้ัเมา่นาคนแี่าเพือเดี่ปอไปเปไปเพื่ออะไรออไปด้แลังครับกับพี่อดกินข้าดีดีทบอกว่าจะเลี้ยงไมจะให้พี่ออดเลี้ยงครับตอนนี้รนบ้างไม่ี่ไม่ไปออดิชั่นกับเขาเหรอเก่งใจกว่ากร้องาลยอ่ะไม่เออไม่ึ้ปุ๊บตารแจก 8ปีครับ8ปีกับเพื่อนีครับอายุ10 18ปี18ปีขึ้นไปเดินะรับไป้เลยนะมาดีครับมาีิเจ่เราีที่ดวากสอนน่กอน้าีบมาดีฝากสองน้ำเนี่ยสองน้าดีจิบตอนเบาเท่นนะครับังหกปีแห่งดนรีลอดอะหยุดินนนะครับอันนี้คือผู้จัดการับท ม่รู้จักหใครเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วคแข้งคัาแขงกินตัยังจะชุ่มกระปุก้นเ่าแล้วะกินแล้วครับผมเดไปเลยโอ้ยฝากซองน้ำหน่อ้อซองใหญ่ๆองโอ้ยอยู่ว่าซองใหญเลยอ๋ออันนี้จ่องน้อยเพิ่งเปิดมานอาทิตย์วยี่ยมเิยเยเลยเมเลียมลยเยเลียเลียลยเเลียลยเยลียลียลี่ีีมลลือยลย เียช่องพนหัวลุงลำเพื่อนพนหัวโอ้ไมว่าไรสักพนหัวนี่พนหวยลุงลำเพื่อนช่องพนหัวลุงลำเพื่อนอะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับปรียมตัวยืนยมพร้อมก่อนการแสดงครับผมสวัสดีครับ